อ่ะ อันที่สองเป็น part ที่คนน่าจะชอบเนาะมันน่าจะง่ายกว่าการคำนวณเลขเนาะ ความสามารถด้านการให้เหตุผลเนาะมันจะอยู่ในเนื้อหามปลายก็คือตรรกศาสตร์กับการให้เหตุผลสองอันสิ่งที่เขาจะเอามาเล่นเรามีไม่กี่แบบหนึ่งถามตรงๆตามนั้นแล้วก็มาเรียงความสำคัญอย่างที่สองให้มาเป็น pattern ของตรรกศาสตร์ เออเล่านิดนึงเนาะ เขาจะให้เป็นข้อความจริงๆแล้วมันจะมีคำว่าประพจน์ด้วยเนาะโผล่มา แต่เราก็คงไม่ได้ยืดขนาดนั้นเนาะประพจน์เนาะ เรามีข้อความแบบนี้อ่ะ มีเราไปเจอที่ออกนะเด่นที่สุดมีแบบเดียว มีคำว่าถ้า จุดๆแล้วก็แล้ว เนาะ ก็เหมือนตัวนี้เวลาเราอ่านเราอ่านว่า P ชี้ Q นี่เนาะ ภาษาอ่านมันก็คือถ้า P แล้ว Q เนาะถูกไหม ถ้าเป็นตรรกศาสตร์คนที่ไม่ใช่คณิตศาสตร์อย่าอย่าเพิ่งงงนะใจเย็นๆก่อนเนาะเล่ากันให้เราฟังก่อนนี่อ่านว่าถ้า P แล้ว Q อ่ะในภาษาคณิตศาสตร์จะเรียกมันสมมูล สมมูลนั่นไม่ได้สมมูลไม่ได้เนาะสมมูลมันจะมีค่าเท่ากับ จริงๆมันมีสามอันเนาะครูคณิตศาสตร์น่าจะจำได้อะไรเอ่ย not P หรือ Q สมมูลกับ not Q แล้ว not P เนาะแต่ถ้าไม่ใช่ครูคณิตคืองงแน่นอนงงแน่นอนไม่เอาเนาะไม่เอาเนาะถ้าไม่ลืมเนาะลืมเนาะ คนทั่วไปที่เราจะจำก็คือทำอย่างนี้ ถ้าเราไปเจออะไรก็ตาม เป็นถ้ากับแล้วนี่เนาะนี่นะคนถ้าหนึ่งอ่ะพยายามไม่ใช้ตัวแปรแล้วกันเนาะแล้วสองเออนี่เนาะเออเออนี่นะ มันจะเหมือน มันจะเหมือนกับ ไม่ใช่สอง ไม่สองแล้วไม่หนึ่งเออ ข้อนี้จะเป็นเหตุนี่จะคือผลพูดง่ายๆนี่คือก็คือสรุป นี่จะคือสรุป อ่ะเขียนดีๆเนาะเขียนดีๆเนาะคนจะงงงงแบบไก่ตาแตกมากเนาะ อ่าอ่า ถ้าหนึ่ง ชี้สอง โจทย์จะถามสมมติว่าถ้าโจทย์ถามอ่ะถาม ไม่สอง เราจะต้องตอบอะไร ไม่หนึ่งนี่นะคำตอบนี่คือคำตอบนะ ถ้าให้อันอื่นมาจะตอบไม่ได้แล้วนะ เออ เหมือนถ้าเราไปโยงคำตอบนะ เป็นคำถามเป็นเป็นโจทย์ยอดฮิตมากกว่าเนาะ เมื่อเขามาทุกคนคุณแน่นอน แล้วฉันจะไปอ่ะแล้วฉันจะไป เดี๋ยวข้อสอบจะเป็นภาษาไทยใช้ประโยคความรวมในการลดรูปอีกเนาะถ้ากับแล้วเอากว้างเนาะ เมื่อเขามาแล้วฉันจะไป เขามาแล้วฉันจะไปอ่ะก็คือหนึ่งเขามาแล้วฉันจะไป โจทย์ก็จะถามว่า ฉันไม่ไป โจทย์บอกว่าฉันไม่ไป แล้วก็จะถามว่าสรุปได้ว่าอะไรอ่ะ งงแล้วคนเริ่มงงแล้วเริ่มเกาหัวแล้วครับเทคนิคการงงที่ดีคือการเกาหัวนะ <laughs> อ่ะเมื่อเขามาคือหนึ่งเนาะ ฉันจะไปก็คือสองเนาะ และประโยคก็จะขึ้นมาว่าฉันไม่ไปอ่ะฉันไม่ไปก็คือ ไม่อันที่สองเนาะ ถูกไหมอันที่สองคือฉันจะไปก็คือฉันไม่ไปก็คืออันไม่อันที่สองเนาะถูกไหมข้อสรุปก็คือต้องเป็นไม่อันที่หนึ่งเนาะไม่อันที่หนึ่งก็คืออะไรเขาไม่มาเนาะเออเขาไปตอบข้อนั้นเนี่ย ถ้านอกเหนือนั้นก็ทำไม่ได้ละ โอเคเนาะอย่างนั้นเราดูข้อสอบเนาะ ใครงงใจเย็นก่อนใจเย็นใจเย็นสวดมนต์สวดมนต์สวดมนต์ใจเย็นอ่ะเราดูข้อสอบด้วยกัน ข้อหนึ่งยังก่อนข้อหนึ่งแค่เรียงความลำดับความสำคัญใครเป็นเมียน้อยเมียหลวงแล้วนะครับ ผู้ชายน่าจะงงเนาะการมีเมียน้อยสรุปคือมีกี่มีกี่คนเนาะเคยงงไหม เออฉันมีเมียน้อยนะบอกเพื่อนนะครับเพื่อน มีกี่คนเนาะอ่ะไม่หาขอโทษด้วยเนาะไม่หานะครับเครียดเลยนะครับไม่น่าเล่นเลยมุกนี้นะครับอ่ะดูก่อน ไม่อยากให้พวกเราเครียดแล้วเวลาสอนเด็กก็พยายามไม่อยากให้เด็กเครียดเพราะตอนเวลาเราเป็นเด็กน่ะถ้าครูสอนเครียดเนี่ยไม่เอาละแอบเล่นโทรศัพท์บ้างวาดรูปครูบ้างนะครับเล่าขวัญกับเพื่อนบ้างนะครับ เมียมีเมียพี่ต้องมาอ่ะ นี่เมียไม่มาดังนั้นเอาแล้วนะครับ บางคนก็ท่องตามเพลงแล้วเมียมีเมียพี่ต้องมานี่เมียไม่มากระท่องกับเมียไม่มีแล้วก็ท่องเลยเนาะ อ่ะก็เอาคำว่าถ้ากับแล้วไปใส่อ่ะ ถ้าเมียมีแล้วเมียพี่ต้องมา เนี่ย ก็ดู เมียมีแล้วเมียพี่ต้องมา เมียมี มีเมียเออเมียพี่ นี่เมียไม่มี บางคนจริงๆช้อยข้อนี้มันก็จะตอบได้เนาะเมียน้อยมาใครกล้าตอบนะ อันนี้เป็นข้อสอบจริงนะเขาไม่รู้ว่าเขาแต่งกันมาเป็นยังไงก็ไม่รู้นะเขากล้าแต่งข้อสอบแบบนี้มาออกข้อสอบนะ พี่ยังไม่ได้แต่งงานก็ไม่ได้จะตอบได้เนาะเออ หนึ่งแล้วสอง นี่เมียไม่มาคืออะไร
เมียไม่มี
เดี๋ยวก่อนสิแต่ก่อนเราถ้าเราถ้าเราเอาไปใส่อ่ะนี่คือตัดออกจากกันนะ เมียมีเมียที่ต้องมาก็คือหนึ่งแล้วสอง นี่ขึ้นประโยคใหม่เมียไม่มาก็คืออะไร ไม่สองเนาะถูกไหม ไม่สองคำตอบจะต้องเป็น ไม่หนึ่งเนาะ ไม่หนึ่งก็คืออะไร ไม่มีเมียนะเออไม่มีเมียมีไหม ไม่มีเมียเท่ากับเมียไม่มีนะ เอออย่างนี้ ตลกดีอ่ะเรื่องนี้อ่ะ ที่โหดนะไปดูเด็กข้อสอบที่เด็กสอบแผดสามนะใครเป็นโจร นั่นงงนะใครเป็นโจรนั่นนะครับ เดี๋ยวดูมีมีเอามาให้มีอยู่ อ่ะเราไล่ทำเหมือนกันก่อนนะดูข้อแรกก็ได้ มันมีหลักการนิดเดียวเนาะเรื่องพวกนี้เนาะ นายกสูงกว่านายขอนายขอสูงกว่านายคอนายคอสูงกว่านายงอ สรุปอะไรถูก เรื่องอย่างนี้พยายามอ่านดีๆมันไม่ได้ยาก กสูงกว่าขอใครสูงกว่า กสูงกว่าขอเออ ขอสูงกว่าคอเออคออยู่ข้างล่างคอสูงกว่างอเออ คอขอคองอ เขาถามว่าใครดังนั้น ใครถูก กสูงกว่างอถูกไหม ก็ถูกแล้วนี่ งอสูงกว่าจอเธอบ้าไปแล้วจอไหนมาแล้วเขาไม่มีนะคะ มันเป็นข้อสอบที่สอบแล้วต้องได้คะแนนนะเรื่องนี้นะ งอสูงกว่าจอตลกกออยู่ระหว่างคอกับงอ บ้าเนาะตอบข้อหนึ่งเลยเนาะเออ เป็นเรื่องที่ต้องได้คะแนนนะทำข้อสอบไปหัวเราะไปนะคะ ข้อสามข้อสาม อากาศร้อนอบอ้าวเหตุจะเกิด ทุกคนปุ๊บแต่ เป็นสันธานเนาะเชื่อประโยคความเดียวกับความเดียวเนาะเป็นความรวมเนาะ ครูภาษาไทยบอกทิปแล้วกันนะครับอ่ะอ่ะอย่าลืมนะมันคือประโยคถ้าแล้วที่ลดรูปเนาะถ้าอากาศอบอ้าวแล้วจะเกิดเหตุเหตุจะเกิดนะเนาะ ปุ๊บขึ้นมาวันนี้อากาศไม่ร้อนอบอ้าว สรุปได้ไหม ถ้าเราเขียนตามสเต็ปเราก็คือหนึ่ง ไปสองถูกไหม ตอนนี้ก็คือ ไม่หนึ่ง สรุปไม่ได้นะไม่เข้าไปเลยก็ตอบสรุปแน่นอนไม่ได้เออ ก็แค่นี้ ง่ายสไตล์เนาะ มันเล่นได้หมดเลยนะที่น้ำมามาปลากินมดน้ำลดมดกินปลาใช่ไหมอะไรก็ได้นะอ่ะโอเคเนาะผ่านเนาะได้เนาะ นี่ดูดูเหมือนกันเห็นไหม นี่เป็นข้อสอบจริงเพราะนี่ไม่เคยแต่งเองเพราะเป็นคนคิดแล้วคนนี้ไม่ค่อยออก อ่ะข้อสี่บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ ดังนั้น บ้านพี่อุดมสมบูรณ์ใครตอบปุ๊บออกไปกินหญ้าข้างหน้าอยู่เซิร์ฟนะครับ บ้านของพี่มีปูนาอันนี้นะครับไม่เกี่ยวนะ ก็ไม่น่าจะตอบเนาะ ถ้าบ้านพี่ทำนา เนาะทำข้าวทุกเมื่อ บ้านของพี่ปลูกข้าว สรุปไว้แน่นอนนี่จะไม่ใช่ประโยคถ้าแล้วแล้วแต่นี่เป็นประโยคที่สอดคล้องเขาเรียกว่าเป็นเหตุผลตามๆกันนะที่เราน่าจะรู้อัตโนมัตินะ ก็บ้านของพี่ทำนาเขาทำนาทุกเมื่อ บ้านของพี่ก็ต้องปลูกข้าวหรือเปล่า ก็ปลูกข้าวทุกเมื่อเลยเนาะเอออันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ห้าแล้วนะเป็นเหตุผลคล้อยตามกันเนาะ ก็ตอบว่าปลูกข้าวบ้านของพี่ปลูกข้าวเนาะ เราจะเล่นจากสิ่งที่เรามีเท่านั้นนะอย่านอกเหนือนะ บางอันก็ถามตรงๆเลยดูดู ถ้าพายุพัดจัดแล้วจิ๋วยี่โหชื่อเนาะจะออกไปปล้นค่ายโจโฉ วันนี้พายุจัดอ๋อทุกคน ถ้าหนึ่ง แล้วสอง ก็วันนี้พายุพัดจัดก็ยังให้หนึ่งมาอยู่ดีอ่ะ ตอบอะไร ก็สองเหมือนเดิมเนาะ สองก็คือเขาไป ปล้นค่ายโจโฉจบ ก็ไปให้หนึ่งไปสองแล้วให้หนึ่งมาอีกรอบก็ต้องตอบสองเหมือนเดิมอ่ะห้ามตอบนอกเหนือ จากนี้ เห็นไหมบอกแล้วสามชั่วโมงเราทันอยู่แล้วเห็นไหมเออเดี๋ยวให้ครูเอกโทรหาครูโตมอนมาติวต่ออีกครึ่งชั่วโมงครับ <laughs> เล่นกฎหมายไปเลยนะคะ เป็นเพื่อนกันชอบชวนกันสลีปในมอนั่นแหละไม่ใช่ไปไหนนะครับโตมอนก็เพิ่งกำลังจะจบโท อ่ะข้อหก ถ้าฝนตกลืมบอกไปครูโตมอนเป็น เขาเรียกเป็น เอฟ ซี ของจัมโบ้ในมอนั่นนะเป็นพี่หญิงจัมโบ้นางไฟกว่าชาวบ้านเลยนะ อยากดังอะไรให้โตมอนปั่นให้จะดัง อืม ถ้าวันนี้ฝนตกถ้าวันถ้าฝนตกถนนสายนี้จะลื่น ก็ฝนตกแล้วถนนจะลื่นเนาะถูกไหม ก็ถ้าหนึ่ง แล้วสอง วันนี้ฝนไม่ตกอ่ะ ฝนไม่ตก ไม่หนึ่งใช่ไหม ไม่หนึ่งนี่ตอบอะไรได้ไหม ไม่ได้จบ แค่เพื่อนเดียวเนาะเห็นไหม มันเป็นมันเป็นโจทย์ปัญหาเด็กน้อยแล้วนี่นะ มันจะมีสองแบบอีกแบบหนึ่งเราจะเป็นแผนภาพเนาะแบบนี้ก่อน การสูบบุหรี่ทำให้สุขภาพไม่ดีเออนี่มาเนี่ยโอเคเนาะการสูบบุหรี่ทำให้สุขภาพไม่ดีปรีชาได้รับการยืนยันว่าสุขภาพดีดังนั้น
ท่านบูชากับสุบุรี
นี่จะเริ่มเป็นภาพแล้วเนาะการสูบบุหรี่ทำให้สุขภาพไม่ดีสูบบุหรี่นะ ปรีชาได้รับว่าเขาสุขภาพดี จำเป็นไหม จำเป็นที่เขาจะต้องไม่สูบบุหรี่ไหม ไม่จำเป็นนะ นี่ไม่ใช่ท่าแล้วนะทุกคนดูดีๆนะการสูบบุหรี่ทำให้สุขภาพไม่ดี ปรีชาได้ได้รับการยืนยันว่าเขาสุขภาพดี เขาไม่จำเป็นต้องสูบบุหรี่ใช่ไหมก็ไม่จำเป็นสักอย่างใช่ไหมไม่เกี่ยวข้องกันนะ คนละเรื่องกันนะเรื่องนี้นะ ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะก็คือสังเกตช้อยอ่ะ ตรวจสุขภาพบ่อยก็ไม่เกี่ยวเนาะ นี่มีสังเกตดูปรีชาไม่สูบบุหรี่ อย่าลืมนะถ้าเราบอกว่าการถ้าของเราตะกี้เรามันได้หนึ่งมันมันมันต้องเป็นแบบสอดคล้องถ้าเป็นเงื่อนไขนะหนึ่งแล้วสอง ถ้าไม่สองถึงจะตอบไม่หนึ่งเนาะนั่นคือ pattern แรก pattern นี้เป็นตัวเป็นบอกเป็นข้อความรวมๆอ่ะให้เราคิดเอาว่าการสูบบุหรี่ทำให้สุขภาพไม่ดี แต่การที่เราจะสุขภาพดีจำเป็นต้องไม่สูบบุหรี่ก็ไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวนะ ข้อนี้ไม่เกี่ยวนะ มีสาม pattern เนาะอ่านที่สองข้อนี้น่าจะตอบได้แล้วเพราะข้อสอบตลกเนาะ พ่อเป็นหมอแม่เป็นหมอดังนั้นน่ะ ตอบอะไร ใครตอบลูกฉลาดหรือตลกเลยนะไม่ได้นะไม่มีเนาะตอบอะไรไม่ได้เนาะ ข้อแบบถ้าเป็นคนส่วนใหญ่ตะกี้เนาะถ้าครูคณิตเนาะ P แล้ว Q อ่ะมันจะสมมูลอยู่สามตัวเนาะ นี่เนาะ ใช้ตรรกศาสตร์นี้ก็ได้นะจับเอาง่ายดีเนาะ อ่ะข้อเก้า นายก กอาจเป็นขอหรือคอ นายกอาจเป็นก็คือเท่ากับเนาะขอ หรือคอ ก็ตามที่โจทย์บอก แต่ก ไม่ใช่คออ๋อ ออกข้อสอบอย่างนี้นะครับ ก็คือกเท่ากับขอนั่นเอง งองู เสร็จละ ได้เนาะน่าจะง่ายกว่าเรื่องแรกเนาะ อ่ามาไล่ดูอ่ะเริ่มเป็นเหตุเป็นผลละ นิดเดียวเหลือนิดเดียวเหลืออีกไม่กี่ข้อเอง สามสิบกว่าข้อเองนิดเดียว <laughs> ทนเอาทนเอาเนาะ อ่ะข้อสิบเป็นการเรียงลำดับล้างนี่ก็คือลำดับเหมือนกันนะ จังหวัดเพชรบุรีเจริญกว่าจังหวัดลพบุรีจังหวัดลพบุรีเจริญกว่าจังหวัดอยุธยาฉะนั้น เอาความกว่าละ เพชรบุรีเจริญกว่าลพบุรี เจริญกว่าเราใส่มากกว่าเนาะ แต่ลพบุรีเจริญกว่าอยุธยา ฉะนั้น เพชรบุรีพัฒนาดีกว่า เพชรบุรีดีกว่าอยุธยาลพบุรีเจริญน้อยสุด เพชรบุรีเจริญน้อยกว่าอยุธยา เพชรบุรีพัฒนาดีสุดไม่เกี่ยวนะทุกคนฟังเลยเนาะเวลาเขาใช้คำว่าเจริญมันก็เป็นคำว่าเจริญเท่านั้นไม่มีสิทธิ์เป็นคำอื่น เหมือนคำว่าเชียงใหม่ ไกล เนาะไกลจากกรุงเทพสมมุตินะ คำที่เป็นตรงกันข้ามก็คืออะไร ห้ามใช้ว่าใกล้ไม่ได้ในคณิตศาสตร์ก็ต้องเป็น ไม่ไกลนะในคณิตศาสตร์ต้องใช้ว่าไม่ไกลนะ แต่ถ้าเราเป็นคอไปสอบภาษาไทยเนาะคำที่ตรงข้ามกันน่ะขาวคือดำดีคือชั่วอันนั้นน่ะใช่แต่ในคณิตศาสตร์ไม่ใช่ คณิตศาสตร์คือการคำว่าเติมไม่เข้าไปหรือเติม not เข้าไปนั่นเองนะ เนาะมีด้วยเนาะอ่ะ เพชรบุรีไม่ใช่ค่ะเพชรบุรีพัฒนาดีกว่า ก่อน ถูกไหมเพชรบุรีพัฒนาไม่เกี่ยวเนาะ เพชรบุรีเจริญน้อยกว่า อ๋อประเด็นที่สองลืมบอกต่อถ้าอยู่ในเราไปเจอในช้อยมันจะเป็นแล้วแต่ที่ที่เขาจะออกเนาะ สมมุติถ้าคำว่าดีกับไม่ดีนี่เนาะ นี่คือคำตรงกันข้ามกันนะ แต่ถ้าในช้อยไม่มีจริงเราถึงจะมาพิจารณาที่เป็นภาษาไทยนะนะเพราะคนออกข้อสอบไม่เหมือนกัน แต่จะต้องดูก่อนว่าไกลกับไม่ไกลต้องเป็นของคู่กันที่ตรงกันข้ามกันก่อน เนาะเหมือนเพชรบุรีพัฒนาดีสุดอ่ะ มีคำว่าพัฒนาไหมเจริญกว่า อ่ะ สมมติถ้าถ้าเราถ้าเราดูตามประโยคเนาะก็ไม่ใช่เนาะ เพชรบุรีพัฒนาดีกว่าอยุธยามันเล่นเหมือนกันเนาะ ลพบุรีเจริญน้อยสุดอันนี้ไม่ใช่นี่ต้องตัดออกแล้วเนาะนี่น้อยสุดนี่ถ้าเรียงกันผิดแล้วเนาะนี่เรียงกันผิดแล้วเนาะ เพชรบุรีเจริญน้อยกว่าอยุธยา เจริญมากกว่าเนาะพูดง่ายคือเพชรบุรีดีสุดเนาะถูกไหม อันนี้ก็จะอันนี้นี่คือผิดผิดจริงๆเนาะ ถูกไหมก็จะมีสองอันที่พอจะตอบได้ ตะกี้บอกว่าคำที่ไม่มีเราจะตอบไม่ได้แต่นี่มันผิดจริงๆจังๆแล้วเนาะมันต้องมาพิจารณาเพิ่มนะเพชรบุรีพัฒนาดีสุดเพชรบุรีพัฒนาดีกว่าอยุธยาอ่ะ ดีสุดกับ เหมือนกันเนาะ ทุกคนเรียงใหม่นะ เพชรเจริญกว่าลพบุรีอ่ะลพบุรีแต่ลพบุรีเจริญกว่าอยุธยา ระหว่างเพชรบุรีพัฒนาดีสุดกับพัฒนาดีกว่าอยุธยา ตัวไหน อยู่ในประโยค
ขอไข่
ตัวไหนอยู่ในประโยคที่โจทย์ให้มา
ขอไข่
ขอไข่ถูกต้อง มันอาจจะเป็นอันดับหนึ่งในนี้ก็จริงเนาะแต่มันอาจจะไม่ใช่ที่สุดนะนี่คือเอาในข้อความเข้ามานะ ดีเนาะเขาไม่ให้สอบกับเด็กเอาโอเน็ตมาออกข้อสอบเนาะ แต่ว่าใครที่เป็นสาขาที่ตอบเขาเรียกว่าอะไรนะเฉพาะทางของแต่ละสายเนาะคณิตศาสตร์จะเป็นโอเน็ตนะ ต้องเป็นโอเน็ตเขานะเขาจะโอเน็ตมาออกนะส่วนใหญ่ ก็จะมีโผเซตโผอะไรขึ้นมารับเนาะ เหมือนใครที่จะไปสอบกพหรือสอบบรรจุครูมันจะคืออันเดียวกันเนื้อหาจะพอๆกันเนาะ ข้าราชการพวกนั้นเนาะอ่ะข้อสิบเอ็ด นายกสอบได้เกรด A แล้วพ่อจะให้เงิน ห้าพัน บาท มีคำว่าถ้าแล้วเนาะถ้านายกสอบได้แล้วพ่อจะให้ ห้าพัน บาทหนึ่ง แล้วสองเนาะ นายกไม่ได้เงิน ห้าพัน บาท ก็คือไม่สองเนาะ ถูกไหมนี่คือเป็นถ้าแล้วเด่นชัดเลยนะ ไม่สองก็ตอบอะไร
ไม่หนึ่ง
ไม่หนึ่งก็คืออะไร
สอง
ไม่ได้เกรด A เนาะถูกไหมห้ามตอบ B นะไม่เกี่ยวนะไม่มีในนี้นะ
ห้าเดือน
ไม่หนึ่งนะ
และจะมี